สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับสู่รายการคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้าวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับวันนี้เนื้อหาหลักก็คุยกันเรื่องของธุรกิจครอบครัวยกมาให้หนึ่งครอบครัวครับที่ประสบความสำเร็จในการรับช่วงจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่มาสู่รุ่นลูกนะครับนั่นก็คือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนด้านทองคำ YLG นั่นเองนะครับส่วนก็จะมีเทคนิคในการบริหารรับไม้ต่อยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันก่อนครับ เพื่อให้เข้ากับเรื่องธุรกิจทองคำนะครับก็ขอเริ่มกันด้วยเรื่องของเงินด้วยแล้วกันนะเงินที่ว่านี้เป็นเงินเหรียญครับเหรียญกระสาบตอนนี้เนี่ยกลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปโครงการรับแลกคืนเหรียญกระสาบจะเริ่มต้นแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เหรียญในท้องตลาดค่อนข้างหายไปเยอะแล้วก็มีการคาดกันว่าสงสัยมันก็คงอยู่ที่บ้านนี่แหละครับอยู่ตามกระปุกอยู่ตามโต๊ะอะไรต่างๆเพราะว่าหลายคนไม่นิยมการใช้เหรียญและทำให้ทางโรงกระสาบจำเป็นต้องมีการผลิตเหรียญเพิ่มเพื่อป้อนออกมาทุกปีทุกปีซึ่งค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับเชื่อไหมฮะว่าต้นทุนการผลิตเฉลี่ยปีละ สองพัน ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าใครมีเหรียญเอาเหรียญออกมาใช้หน่อยนะครับเพื่อเป็นการคืนเหรียญกลับสู่ระบบการที่จะต้องไปเสียเงินเพื่อเป็นต้นทุนการผลิตตรงนั้นก็จะได้ลดลงมาด้วยนะครับ กรมธนารักษ์จะได้ผลิตเหรียญน้อยลงเฉลี่ยปีละเหลือแค่ ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านบาทเท่านั้นก็ช่วยไปได้ประมาณ สี่ เท่าตัวนะครับนี้มาดูภาพรวมของตลาดเครื่องเขียนในประเทศไทยกันบ้างนะครับเปิดเผยโดยผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัทผลิตภัณฑ์บิกประเทศไทยหรือว่าขายปากกาก่อนหน้านี้คงจะมีการรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้อัตราการเติบโตอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงร้อยละสิบสองสูงกว่าปีก่อนค่อนข้างเยอะครับอันนี้ได้รับอานิสงส์จากโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปีนั่นเองนะครับจ่ายเงินมาประชาชนก็เอาไปซื้อเครื่องเขียนอุปกรณ์ที่จำเป็นในการเขียนกันมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ไทยก็ยังมีเขตการค้าเสรีอาเซียนหรือว่า อัฟตา กับหลายประเทศโดยเฉพาะกับประเทศจีนก็เลยส่งผลดีทำให้ตอนนี้ยอดการขายต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การเรียนที่เกี่ยวข้องกับเครื่องการเขียนเติบโตมากขึ้นนะครับพูดถึงเครื่องเขียนที่ชื่อว่าบริกเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะเอ๊ะมาจากไหนนะครับบริษัทแม่เนี่ยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสแต่ว่าตอนนี้ปิดตัวไปแล้วนะครับส่งผลให้บริษัทในประเทศไทยนี่แหละครับที่ต้องทำการตลาดกันเองที่ผ่านมาก็เลยส่งผลให้ยอดขายอาจจะตกลงบ้างนะครับก่อนหน้านี้เคยมีส่วนแบ่งการตลาดถึงร้อยละสี่สิบนะครับก็ลดลงเหลือแค่ร้อยละหกเท่านั้นได้เวลาที่จะต้องทวงคืนตำแหน่งแชมป์แล้วนะครับอัดงบประมาณลงไปประมาณ สี่สิบ ล้านบาทเพื่อทำกิจกรรมการตลาดทุกรูปแบบเริ่มตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเพราะว่าเชื่อไหมฮะปากกาเครื่องเขียนเนี่ยต่อปีนะครับมูลค่าการตลาดสูงถึง สองพันห้าร้อย ล้านบาทครับ ส่วนช่วงหน้านะครับมาพูดคุยกันเรื่องของการรับไม้ต่อธุรกิจอุตสาหกรรมในครอบครัวนะครับ YLG ซึ่งตอนนี้หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีกับคุณมนนี่นะครับ สามารถที่จะนำพาบริษัทให้เป็นที่รู้จักและที่สำคัญ สามารถบริหารงานได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ส่วนจะมีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
จากในอดีตเองถ้าเป็นร้านทองอาจจะมีการยอดขายเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เป็นทองรูปพรรณอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทองคำแท่งแต่เดี๋ยวนี้อาจจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทองรูปพรรณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทองคำแท่งก็ต้องมีวิธีการบริหารวิธีการขายที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ
เพราะทุกเรื่องต้องร่วมคิด เพราะเศรษฐกิจยังก้าวไกล เปิดมุมมองใหม่กับทุกกลไกการขับเคลื่อนการค้าการลงทุนกับรายการ คิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้า โดยผู้ดำเนินรายการมืออาชีพที่จะนำคุณผู้ชมก้าวไปสู่มิติใหม่ของเศรษฐกิจไทย ที่พร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงในเวทีโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น สอง True Vision ศูนย์แปด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ มาในวันนี้นะคะ จะชวนคุณผู้ชมค่ะ มาดูแนวโน้มราคาทองคำรวมไปถึงตลาดธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าทองนะคะ ผ่านมุมมองของคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Future ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เอ่อ ถ้าหากว่ามองในช่วงนี้นะคะ ปี ห้าสี่ ในการทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของร้านค้าทอง
ค่ะ
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหนคะ
ในมุมของร้านทองก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะคะคุณแพนอย่างถ้าในอดีตเนี่ยร้านทองคือมันก็เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วนะคะมีวิวัฒนาการที่เร็วขึ้นนะคะอย่างในอดีตเราก็จะคงจะเห็นร้านทองเป็นในลักษณะการซื้อขายธรรมดาเป็นเจ้าของร้านยืนขายที่ร้านทองไม่ได้มีระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยใช้อย่างเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวนี้ในปัจจุบันเองก็ร้านทองก็มีสาขาเพิ่มมากขึ้นบางหนึ่งร้านก็เป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
chain ใช่ไหมคะก็คือขายตามห้างสรรพสินค้าบ้างตาม
ค่ะ
Tesco Lotus บ้างก็เห็นเป็นสาขามากขึ้นมีระบบการคุมสต็อกที่ใช้ ไอ ที เข้ามาเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นในแง่ของการปรับตัวในแง่ของธุรกิจซึ่งเชื่อว่าก็จะมีทุกๆธุรกิจเหมือนกันนะคะโดยที่ทองคำเองก็จะต้องมีการปรับตัวในแง่ของการบริหารด้วยเหมือนกันจากในอดีตเองถ้าเป็นร้านทองอาจจะมีการยอดขายเนี่ย
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เป็นทองรูปพรรณอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทองคำแท่งแต่เดี๋ยวนี้อาจจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทองรูปพรรณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทองคำแท่งก็ต้องมีวิธีการบริหารวิธีการขายที่แตกต่างกันออกไปพวกนี้ค่ะก็คือจะต้องมีการปรับตัวคือเชื่อว่าทุกๆธุรกิจเนี่ยพอผ่านไปณจุดจุดหนึ่งและยิ่งตอนนี้เขาเรียกว่าโลกโลกาภิวัตน์ใช่ไหมคะทุกอย่างเร็วมากแบบว่าครึ่งปีก็เปลี่ยนสามเดือนก็เปลี่ยนพวกนี้ก็จะต้องมีการคอยปรับกลยุทธ์ในการทำงานตลอดค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแสดงว่าร้านค้าทองหรือว่าการทำธุรกิจเกี่ยวกับทองคำเนี่ยมันจะต้องมีการหาความรู้เพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ควรจะคือจริงๆแล้ว โดยส่วนตัวเชื่อว่าในการทำธุรกิจใดๆก็ตามเนี่ยนะคะก็ควรจะต้องมีการพัฒนา
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำยังไงให้มันดีขึ้นมีการปรับเปลี่ยนตลอดเพื่อให้ทันกับยุคทันกับสมัยซึ่งสำหรับร้านทองเองก็ก็เหมือนกันอย่างอย่างถ้าในอดีตเราดูเนี่ยอย่างสมมติว่าถ้าเรามาดูในด้านของราคานะคะ
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเอ่อเมื่อสิบปีที่แล้วราคาทอง สี่พัน บาท
อืม
ต้นปี สี่พัน บาทมกราคม สี่พัน บาทปิดธันวาคมก็ยังอยู่ สี่พัน บาทนะคะมาดูปีนี้นะคะปีที่แล้วต้นปี
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
อืม
ท้ายปี สองหมื่น บาทคือราคามันมันเปลี่ยนแล้วไงคะคือพวกนี้ก็คือมันก็จะต้องมีวิธีการบริหารงานที่เปลี่ยนกันออกไปพวกนี้ค่ะจากที่ร้านทองไม่เคยต้องติดตามข่าว
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าสหรัฐอเมริกา
อืม
มีสงครามที่ไหนเดี๋ยวนี้อาจจะต้องเจ้าของร้านทองอาจจะต้องมีการติดตามสถานการณ์เพิ่มมากขึ้นเพื่อให้รู้ว่าจะจัดการกับต้นทุนของเรายังไงจะบริหารต้นทุนของเรายังไงพวกนี้ก็คือมันก็จะต้องเป็นการปรับตัว
ค่ะ ค่ะ
ตลอดซึ่งพอมาช่วงหลังก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มร้านทองเองก็จะเริ่มมีรุ่นรุ่นลูกละที่เข้ามาช่วยในการบริหารพวกนี้ค่ะหรือว่าถ้ายังไม่มีถ้าลูกๆยังเด็กๆอยู่ตัวเจ้าของเองก็จะต้องมีการปรับวิธีใหม่ปรับกลยุทธ์ใหม่ๆค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วจริงๆแล้วมีส่วนหนึ่งไหมคะว่าแนวโน้มราคาทองที่มันขยับสูงขึ้น
ค่ะ
มันเลยเป็นแรงจูงใจให้คนทำธุรกิจประเภทนี้มากขึ้นหรือน้อยลงอะ
ค่ะมองว่าแนวโน้มในการที่ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะคะแรงจูงใจที่เกิดขึ้นยังเห็นได้ชัดก็คือกลุ่มนักลงทุนมากกว่านะคะจากสมัยก่อนประเทศไทยเราเองเนี่ยคนไทยจะชอบพูดว่าซื้อทองเพื่อการเก็บออมถูกไหมคะมีเงินเงินเดือนออกเดือนนี้ก็ซื้อทองเก็บไว้ก่อนเพราะว่าราคาทองมันก็นิ่งแต่ก็คือยังขึ้นเรื่อยๆแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วมันเป็นการซื้อทองเพื่อการลงทุนอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าก็จะเริ่มซื้อทองวันนี้อีกสามวันขายซื้อเดือนนี้เดือนหน้าขายอย่างเงี้ยค่ะอย่างปีนี้ทั้งตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันก็ขึ้นมาเกือบเกือบ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พวกนี้ค่ะมันก็มีโอกาสในการลงทุนมากขึ้นก็จะมีกลุ่มที่เป็นนักลงทุนหันมาลงทุนในตัวทองคำเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าถ้าเรามองในแง่ของกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
กลับมองว่าไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะคะในอดีตอาจจะมีกลุ่มร้านทองที่เปิดเพิ่มขึ้นมากนะคะอย่างตอนนี้ในประเทศไทยก็มีสักประมาณ
อืม
เจ็ดแปดพัน ร้านนะคะซึ่งค่อนข้างเยอะแต่ว่าต้นทุนในการ
ค่ะ
operate ก็จะสูงขึ้นด้วยจากเมื่อก่อนราคาทองบาทละ
อืม
สี่พัน บาทเดี๋ยวนี้ถ้าจะมีสต็อกทองที่ขายในร้านทองที่เห็นโชว์ตามตู้เยอะๆก็บาทละ
ค่ะ
สองหมื่นสองพัน บาทอย่างเงี้ยค่ะคือต้นทุนก็สูงขึ้นการบริหารก็ยากขึ้นคนก็หันมาลงทุนในทองคำแท่งเยอะกว่าทองรูปพรรณอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้หลายๆร้านเองที่ที่เป็นร้านทองเองก็ก็ไม่ได้ไม่ได้มีการเปิดเพิ่มมากขึ้นนะคะที่มีการขยายมากขึ้นก็น่าจะเป็นร้านทองเดิมที่ขยายสาขาหรือว่าให้รุ่นลูกเข้ามาช่วยบริหารเพิ่มเติมมากกว่าค่ะ
อืม ค่ะ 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 ค่ะอย่างทุกวันนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นลักษณะของการที่ไม่ได้เจาะเฉพาะการขายรูปพรรณอย่างเดียวแล้วเริ่มมาเป็นทองคำแท่งแล้วก็ขายเพื่อการลงทุนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะก็ในเพื่อการลงทุนเนี่ยเทรนด์บ้านเราเนี่ยมาได้สักประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว
ค่ะ
ก็ตัวที่ทำให้เกิดความดึงดูดสำหรับนักลงทุนก็คือผลตอบแทนที่ได้ในช่วง
ค่ะ
สิบ ปีที่ผ่านมาขึ้นมาเยอะ สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ได้เกือบเกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงสมมติ หก ปีที่แล้วเนี่ยปีปีนึงจะขึ้นสักประมาณ สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในช่วงประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาก็จะขึ้นปีละสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นแรงดึงดูดสำหรับนักลงทุนนะคะ ที่เทียบหลายๆคนส่วนมากจะเป็นกลุ่มเงินออมมากกว่า
ค่ะ
ว่าถ้าออมเงินได้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ มาออมทองได้เป็นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ เออพูดผิดค่ะ
อืม
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เกิดแรงจูงใจมากขึ้นสำหรับการลงทุนในทองคำค่ะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วถ้าหากว่ามองในลักษณะอย่างนี้นะคะ การที่จะเข้ามาทำธุรกิจอย่าง
ค่ะ
ของคุณมนเองเนี่ยดูแลในเรื่องของ
ค่ะ
Gold Future การที่มองคู่แข่งหรือว่าโอกาสในการเพิ่มของธุรกิจลักษณะนี้มันมีมากขึ้นหรือน้อยลงคะ
ค่ะ คือเรามองว่าโอกาสในการเติบโตของธุรกิจยังค่อนข้างมากอยู่นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าด้วยความที่อย่าง Gold Futures เอง หรือว่าสัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้าเนี่ยเป็นตลาดใหม่ คนยังรู้ค่อนข้างน้อย
ค่ะ
โอกาสในการขยาย ถ้าเราดูในประเทศที่เขาเจริญเติบโตแล้ว ที่อย่างประเทศใหญ่ๆสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็อัตราส่วนเนี่ยอยู่ประมาณสักสิบกว่าเท่าของตลาดที่เป็นทองคำแท่งจริงๆ เพราะว่าใช้เงินลงทุนที่ค่อนข้างน้อยกว่า อย่างในประเทศไทยตอนนี้ก็ยังประมาณสัก สามสี่ เท่าอยู่ ยังไม่ได้โตมาก ก็ยังมีโอกาสในการเติบโตเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ายิ่งมี player เข้ามามากขึ้น หรือว่ามีกลุ่มที่ให้บริการเพิ่มมากขึ้น ก็จะยิ่งทำให้คนนักลงทุนมีความรู้เพิ่มมากขึ้น พอนักลงทุนมีความรู้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ก็จะทำให้ตลาดโตขึ้นด้วย เพราะว่าอย่างความรู้ในการลงทุน Gold Futures เนี่ยก็จะค่อนข้างละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็อาจจะต้องใช้การศึกษานิดนึง
ค่ะ
ซึ่งนักลงทุนน้อยมากที่จะมีความรู้อย่างคนในกรุงเทพเองมีมีไม่ถึงสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งคะที่ที่มีความรู้ในการลงทุนด้าน Gold Futures ดังนั้นในตอนนี้ตลาดจะขยายได้จะพัฒนาได้เนี่ยก็ต้องอาศัยเอ่อทางตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ตลาดอนุพันธ์เองที่มีการจัดอบรมจัดสัมมนา หรือว่าทีวีช่องต่างๆ ที่ช่วยกันให้ความรู้ในการลงทุนทองคำหรือแม้กระทั่งตัวโบรกเกอร์เองอย่างอย่าง YLG เองก็เป็นหนึ่งในโบรกเกอร์นะคะ
ค่ะ
ที่คอยจัดอบรมให้ความรู้กับนักลงทุน เพราะเชื่อว่าถ้านักลงทุนได้ความรู้มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะมาจากแหล่งไหนก็ตาม
ค่ะ
ก็จะเป็นการช่วยพัฒนาให้ตลาดทุนในบ้านเราเนี่ยในการลงทุน Gold Futures เนี่ยสามารถเติบโตเพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็นักลงทุนก็จะได้เห็นว่าในการลงทุนแบบนี้ก็ให้ผลตอบแทนที่ดี แล้วก็เป็นทางเลือกในการลงทุนอีกแบบหนึ่งเพื่อกระจายความเสี่ยงในการลงทุนได้ด้วยค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะ คือวิวัฒนาการนะคะของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าทองคำค่ะ เปลี่ยนแปลงมาจนถึงยุคสมัยนี้เกี่ยวข้องกับการลงทุนแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาเอาใจค่ะสำหรับคนที่สนใจเรื่องของแนวโน้มราคาทองคำนะคะ จะต้องติดตามประเด็นอะไรบ้าง กลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการค่ะ มาติดตามกันต่อนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปติดตามแนวโน้มราคาทองคำค่ะ ต้องมาติดตามในเรื่องของภาพรวมธุรกิจก่อนนะคะ เห็นบอกว่าปีหน้าเนี่ยมันจะเริ่มมีการเปิดเสรีตลาดทุนแล้ว
ค่ะ
มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็น่าจะทำให้เกิดการแข่งขันมากขึ้นน่ะนะคะแล้วก็อาจจะเห็นได้เห็นผู้เล่นหน้าใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
มีได้สองแบบว่าจะมากขึ้นหรือว่าจะลดลงนะคะ เพราะว่าพอเปิดเสรีขึ้นมาเนี่ยมันก็เปิดโอกาสให้เอออย่าง
ค่ะ
ผู้ที่เป็นต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพวกโบรกเกอร์ต่างประเทศสามารถเข้ามาให้บริการในเมืองไทยได้มากขึ้นก็สิ่งที่จะเห็นได้ชัดก็คือในแง่ของนักลงทุนเองเนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์มากขึ้นด้วยเพราะว่าก็จะได้เห็น
ค่ะ ค่ะ
การลงทุนใหม่ๆสินทรัพย์ใหม่ๆเห็นโอกาสใหม่ๆสุดท้ายเนี่ย การที่ทางตลาดทุนบ้านเราเนี่ยต้องการจะเปิดเสรีก็เพื่อให้เกิดผลประโยชน์มากที่สุดสำหรับนักลงทุนค่ะก็จะได้เห็นการพัฒนาอีกขั้นหนึ่งของ
ค่ะ
ของตลาดทุนในบ้านเราค่ะ
ค่ะ แน่นอนเลยว่าผู้บริโภคเนี่ยหรือว่านักลงทุนเนี่ยเขาก็จะมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้หลายๆคนบอกว่าก่อนที่จะไปมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นขอตัดสินใจลงทุนก่อน
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยถ้ามองแนวโน้มราคาทองคำในปีนี้มองไว้ยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับทองคำปีนี้เองนะคะทาง YLG เราก็ยังเชื่อว่ายังเป็นทิศทางค่อนข้างบวกนะคะ
ค่ะ
โดยที่จุดสูงสุดปีนี้เนี่ยเรา target อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะซึ่งเชื่อว่าก็น่าจะได้เห็นไม่ไม่ไกลจากนี้นะคะก็เรายังมองว่าจากนี้ไปอีกปีสองปีเนี่ยก็ยังยังค่อนข้างบวกสำหรับราคาทองคำนะคะโดยที่ปัจจัยหลักๆในการที่จะเข้ามาดูว่าทำไมทองคำถึงถึงยังเป็นทางเลือกที่ดีนะคะก็ก็ยังมีในเรื่องของการที่ปัญหาเงินเฟ้อที่ยังค่อนข้างมากอยู่นะคะแล้วก็หลายๆประเทศเองยังไม่มีนโยบายในการที่สามารถเข้ามาแก้ปัญหาตัวเงินเฟ้อได้พอเกิดปัญหาเงินเฟ้อคนก็ต้องการนำเงินเพื่อไปลงทุนสินทรัพย์อะไรเพื่อเป็นตัวป้องกันเงินเฟ้อทองคำก็เป็นตัวเลือกแล้วก็อย่างล่าสุดเองก็จะมีกลุ่มของธนาคารกลางต่างๆจะเห็นได้ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะคะธนาคารกลางหลายๆประเทศเริ่มนำเข้าทองคำมาเก็บแล้วนะคะจากอดีตที่ส่วนมากธนาคารแต่ละประเทศเนี่ยจะเอาทองออกมาเพื่อขายเพื่อนำเงินเข้าประเทศแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าหลายประเทศเองก็เริ่มนำเข้าทองคำเข้ามามากขึ้นอย่างประเทศจีนเองก็ยังเป็นหนึ่งในประเทศต้นๆที่หลายๆคนยังจับตามองนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
จะจะมีการนำเข้าทองคำเข้ามาเยอะแค่ไหนแล้วก็อย่างล่าสุดเองรัสเซียก็
อืม
ช่วงประมาณไตรมาสหนึ่งของปีนี้ที่ผ่านมาก็มีการซื้อทองคำเพิ่มขึ้นประมาณแปดตันก็จะเห็นได้ว่าหลายๆประเทศเนี่ยก็ซื้อทองคำเพิ่มมากขึ้นพอพวกนี้ดีมานด์มันเกิดขึ้นก็ทำให้ราคานี้มีการปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็ยังมีกลุ่มพวกนักลงทุนทั่วไปที่ยังอยากลงทุนทองคำเพราะว่ากังวลเกี่ยวกับพวกเสถียรภาพทางการเงินไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเองก็ตามยุโรปเองก็ตามหรือว่าปัญหาในตะวันออกกลางซึ่งอาจจะยังต้องใช้ระยะเวลาในการคลี่คลายค่ะ
ค่ะ ค่ะ หลายๆคนบอกว่าแล้วการเมืองในประเทศเนี่ยมันมีผลกระทบต่อเรื่องของราคาทองคำด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ คือมองว่าถ้ากระทบคงเป็นกระทบซะส่วนน้อยแต่ในแง่ของค่าเงินบาทนะคะว่าจะทำให้ค่าเงินบาทของเราแข็งค่าหรือว่าอ่อนค่าในทิศทางไหนแต่ว่าถ้าในแง่ของราคาทองต่างประเทศเนี่ยจะส่งผลกระทบค่อนข้างน้อยมากเพราะว่าราคาทองคำจะอิงกับตลาดต่างประเทศอย่างประเทศที่สามารถทำให้ส่งผลกระทบกับราคาทองคำมากๆเนี่ยก็จะเป็นสหรัฐอเมริกายุโรปญี่ปุ่นก็คือเป็นประเทศที่
ค่ะ ค่ะ
มีผลกับ จี ดี พี ของโลกอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ถือว่ามีผลกระทบค่อนข้างน้อยค่ะก็
ค่ะ ค่ะ
ก็แทบจะไม่ได้มีผลเลยค่ะ
หลายๆคนบอกว่าเนี่ยติดตามราคาทองมานานละหลายสิบปีแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
การปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยตอนนี้มันก็ปรับเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัว
ค่ะ
แนวโน้มในอนาคตข้างหน้ามันจะมีเพิ่มเป็นเท่าตัว หรือว่ามันอาจจะไม่ได้เร็วขนาดที่ผ่านๆมาคะ
คือโอกาสในการในการในการเพิ่มขึ้นของราคาทองคำถ้าเราดูย้อนหลังสิบปี
ค่ะ
มันเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นในอัตราที่น้อยลงนะคะ
อืม
อย่างถ้าเกิด สิบ ปีที่แล้วเพิ่มขึ้นปีหนึ่งอาจจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอปีที่เก้าเพิ่มขึ้นสักประมาณเพิ่มขึ้นสักประมาณ
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่างล่าสุดปี สอง ปีที่ล่าสุดเร็วๆเนี้ยก็เพิ่มขึ้นสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้ว ปีนี้ก็น่าจะสัก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าฐานค่อนข้างสูงขึ้น
อืม
ในการปรับตัวสูงขึ้นในการปรับตัวสูงขึ้นของราคาทองคำเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยลง เพราะว่าก็การขึ้นของมันก็เริ่มมี limit มากขึ้น แต่ว่า
ค่ะ
ปัจจัยหลักถ้านักลงทุนอยากจะเข้ามาลงทุนทองคำเนี่ยอยากจะให้ดูในในแง่ของนโยบายอัตราดอกเบี้ย ซึ่งประเทศที่จะเป็นตัวบ่งชี้เลยนะคะก็คือสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ถ้าสหรัฐอเมริกายังมีนโยบายในการคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ระดับต่ำทองคำก็ยังเป็น safe haven ยังเป็นแหล่งการลงทุนที่คนยังกระโจนเข้าหาอยู่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมีการปรับขึ้นทยอยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อ ตรงนี้นักลงทุนอาจจะต้องเริ่มระมัดระวังในการลงทุนค่ะ
อืม ค่ะทีนี้มองบ้างปลายปีนี้หลายๆคนบอกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ สองพันสองร้อย เนี่ยทะลุขึ้นมาแล้ว สองพันสามร้อย จะเห็นไหมคะ
สองพันสาม
สองหมื่น สองหมื่นสามพัน จะเห็นไหมคะอืม
ค่ะเป็นไปได้ค่ะ ค่อนข้างใกล้ก็ สองหมื่นสามพัน เนี่ยน่าจะเห็นใกล้ๆระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นไปได้ค่อนข้างมาก
ค่ะ
แต่อาจจะไม่เป๊ะทีเดียว เพราะว่ายังจะมีปัจจัยในเรื่องของค่าเงินบาทที่เราจะต้องจับตามองด้วยเหมือนกัน เพราะว่าถ้าค่าเงินบาทบ้านเราแข็งค่าขึ้นมากนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยปลายปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยทั้งทวีปเอเชียเลยก็คือค่าเงินจะค่อนข้างแข็งค่าขึ้น เพราะว่าก็จะมีเงิน
ค่ะ
flow ที่ไหลมาจากทางสหรัฐอเมริกาเองหรือทางยุโรปเองที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยนโยบายค่อนข้างต่ำก็หันมาลงทุนในประเทศทวีปเอเชียเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าถ้ายิ่งเงินบาทไทยของเราแข็งค่ามากขึ้นเท่าไหร่ ราคาทองในประเทศบ้านเราก็จะไม่ได้สูงมากนะค่ะ
ค่ะ ทีนี้อยากจะให้คุณมนช่วยทิ้งท้ายค่ะ คำแนะนำสำหรับคนที่จะลงทุนในทองคำกับอีกคำถามหนึ่งก็คือคำแนะนำสำหรับธุรกิจค้าทองณปัจจุบันควรจะต้องมีการปรับตัวยังไงบ้าง
ค่ะ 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 ค่ะในเอาเป็นแง่เอาเอาเอาง่ายก่อนแล้วกันนะคะในแง่ของนักลงทุนที่ต้องการลงทุนทองคำเนี่ยก็อยากจะให้นักลงทุนก่อนลงทุนให้ดูเทรนด์ใหญ่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
เทรนด์ใหญ่ปีนี้เป็นขาขึ้นของทองคำนะคะดังนั้นอย่างตอนนี้หลายๆคนอาจจะมองว่ามันแพงแล้วแต่อย่าลืมนะคะว่าเรามองว่าแพงแล้วตั้งแต่ตอนบาทละ
ค่ะ
แปดพัน บาท ตอนนี้บาทละ
อืม
สองหมื่น บาทเราก็ยังมองว่าแพงอยู่ แต่ว่ายังไงโอกาสในการที่จะขยับขึ้นไปยังมีอยู่
ค่ะ
ดังนั้นก็นักลงทุนสามารถทยอยสะสมได้นะคะ โดยที่จุดที่สามารถทยอยสะสมโดยที่ปลอดภัยเนี่ยก็ต่ำประมาณสัก สองหมื่นหนึ่งพัน บาทลงไปแถวๆนั้นพอเห็นแล้วก็ค่อยๆทยอยสะสม โดยที่
ค่ะ
อย่างสมมติว่าถ้าเรามีเงินร้อยบาท จะแนะนำให้หารสามเป็นการทยอยซื้อสามส่วนค่อยๆซื้อทีละส่วน
อืม ค่ะ
ค่อยๆสะสมพวกนี้ค่ะก็ยังสามารถทำได้ก็เพราะว่าราคาทองคำยังไงยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอย่างถึงมีตลาด Gold Futures เข้ามาเราก็ไม่แนะนำให้มีการขายก่อนเพราะว่าเทรนด์ใหญ่ยังเป็นขาขึ้นก็ยังแนะนำให้ทยอยสะสมค่ะส่วนในแง่ของธุรกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือมนมองว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ไวด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเองอ่ะจะต้องมีการปรับตัวที่ค่อนข้างเร็วตลอดเวลานะคะ ปรับตัวเนี่ยคงมีในในในหลายๆเรื่องนะคะ ในแง่ของการบริหารเองก็ตาม การป้องกันความเสี่ยงเองก็ตาม ในแง่ของการดูแลลูกค้าเองก็ตาม หรือว่าในด้านของการเคลื่อนไหวที่เร็วแล้วก็แรงของราคาทองคำนะคะผู้ประกอบการเองก็ควรจะต้องมีการมีการควบคุมที่ดี
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นการบริหารความเสี่ยงก็ว่าได้ ซึ่งสมัยก่อนเราได้ยินคำนี้กันน้อยมาก เราจะได้ยินแต่ว่าเราจะหาลูกค้ายังไง
ค่ะ
จะหาเงินยังไง แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันอาจจะต้องมีตัวเนี้ยเข้ามาด้วย ความบริหารความเสี่ยงในด้านของเอ่อในด้านของทรัพย์สิน ในด้านของความเสี่ยงของลูกค้า
ค่ะ
ในด้านความเสี่ยงของราคา พวกนี้ก็อยากจะให้ผู้ประกอบการหันมาเริ่มให้ความสำคัญกับกับตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะนี่แหละค่ะก็คือแนวโน้มของธุรกิจค้าทองนะคะรวมไปถึงเรื่องของราคาทองคำด้วยถ้าหากว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาสอบถามคุณมนได้นะคะเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะเรื่องราวของการลงทุนหรือว่าแม้กระทั่งการบริหารความเสี่ยงค่ะวันนี้ขอบคุณคุณมนมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเนื้อหาดีๆกันต่อค่ะ
เพราะทุกเรื่องต้องร่วมคิด เพราะเศรษฐกิจยังก้าวไกล เปิดมุมมองใหม่กับทุกกลไกการขับเคลื่อนการค้าการลงทุนกับรายการ คิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้า โดยผู้ดำเนินรายการมืออาชีพที่จะนำคุณผู้ชมก้าวไปสู่มิติใหม่ของเศรษฐกิจไทยที่พร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงในเวทีโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น สอง True Vision ศูนย์แปด
ท่องเที่ยวทั่วไทยวันนี้ใครที่อยากจะสงบหรือว่าเข้าหาทางธรรมวันนี้เหมาะแล้วนะครับ เพราะว่าจะชวนกันไปที่สกลนครนั่นก็คือไปสักการะวัดป่าสุทธาวาสครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยวันนี้ทำจิตใจให้สงบแล้วไปศึกษาพระธรรมกันที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนครนะคะ ความเป็นมาของวัดเกิดจากหลวงปู่เสากับหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ได้รับการอาราธนาจากอุบาสิกาสามพี่น้องได้แก่ นางนุ่ม นางนิน ชุวานนท์ และนางลูกอิน วัฒนสุชาติ ผู้มีความเลื่อมใสในพระอาจารย์ทั้งสอง มาจำพรรษาณเสนาสนะป่าบ้านบางในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ต่อมาจึงได้จัดสร้างเป็นวัดป่าสุทธาวาสในเวลาต่อมาค่ะ
เปิดคลังปฏิทินหอการค้าวันนี้สำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อหาสินค้าราคาถูกกว่าท้องตลาดมีมาถึงแล้วนะครับนั่นก็คืองานมหกรรมธงฟ้านะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า มิถุนายนนี้ครับ
เปิดคลังปฏิทินหอการค้าวันนี้นะคะชวนคุณผู้ชมไปที่ Impact เมืองทองธานีที่อาคาร เจ็ดถึงแปด ค่ะที่งานนั้นมีการแสดงและจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาที่ถูกกว่าปกติบริการเครดิตบริการธนาคารประชาชนสินค้าเครื่องใช้ส่งออกสินเชื่อที่อยู่อาศัย ในเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทุกวัน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มิถุนายนนี้ค่ะ กิจกรรมที่สองนะคะ ไปกันที่เมืองโบราณสมุทรปราการจัดงานมหาพุทธบารมี พระบรมสารีริกธาตุศรีลังกาสยามประเทศ ในวันนี้ถึง สิบหก มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายในเมืองโบราณ ปิดท้ายวันนี้นะคะ เอาใจคนที่รักสุขภาพค่ะกระทรวงพาณิชย์โดยสำนักงานปลัดกระทรวงร่วมกับเลมอนฟาร์มและมูลนิธิเครือข่ายครอบครัว เชิญชวนผู้สนใจทุกท่านร่วมงานเปิดตัวโครงการ Go Organic Community ร่วมกันสนับสนุนวิถีอินทรีย์ช่วยเราช่วยโลก เพื่อสร้างความรู้และส่งเสริมให้เกิดกระแสการบริโภคสินค้าอินทรีย์ในประเทศ ซึ่งเป็นประโยชน์โดยรวมต่อสุขภาพผู้บริโภคเกษตรกร สิ่งแวดล้อมและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนท้องถิ่น ณ ร้านเลมอนฟาร์มศูนย์การค้าดิอเวนิวแจ้งวัฒนะค่ะ
สำหรับหลักการในการดำเนินธุรกิจอาจจะมีการวางเป้าหมายไว้หลายแบบนะครับหนึ่งในนั้นก็สามารถใช้ได้ก็คือเรื่องของการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเอามาประยุกต์ใช้แล้วก็บอกว่าส่งผลดีด้วยนะครับทั้งสบายใจทั้งคนซื้อสบายใจทั้งคนขายด้วยนะครับเป็นยังไงพรุ่งนี้กลับมาติดตามส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ